ครับ พี่น้อง ในวันนี้พาพี่น้องมาย่างล่องกล่องของพี่น้อง ซื้อไม้กันสั่นใหม่พี่น้อง เอามาลองเบิ่งภาพมันสิ smooth ปานใด แหมพี่น้อง ลองซูมเบิ่งพี่น้อง นี่พี่น้อง ไปเบิ่งบ้านบักหัวบอยเบิ่ง กะ พี่น้อง FC กะจะเพิ่มเบื่อเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ได้ ลง หลายมือแล้ว บ่มีคลิปสิลงพี่น้อง กะรถแห่กะ แฟนคลับกะรอไปก่อนพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้มัน คือสิมีโควิดก็ยังเข้ามาอีกแล้วพี่น้องก็เลย มื้อนั้นไป เขาก็บ่ให้ถ่ายพี่น้อง เออลืมบอกไปพี่น้องเอ้ย ไอ้บ่าวบันสวนได้เปลี่ยนชื่อได้พี่น้องเอ้ย เปลี่ยนมาเป็นไอ้ อิสาน ไลค์โชว์เด้อพี่น้อง เอาไปติดตามคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ นี่งัวเฮา หัวบอยว่าเอาหญ้าไปกินหัวบอย เบิ่งภาพเบิ่งหัวบอยพี่น้องโอ้ยโอ้ยโอ้ย หัวบอย หัวบอยพี่น้อง อะไร อะไรเอ้ย หัวบอย หัวบอยไหม ยามแลงกลางทีก็ต้องดังไฟให้พี่น้องเอ้ย เพราะว่า ยุงหลายนั่นแหละ ยุงมันหลายบ่ลูก หัวบอย หัวบอยหัวบอย ไปเอ้ย ไก่กำลังสิขึ้นโลกพี่น้อง บรรยากาศไก่กำลังสิขึ้นโลก เห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่ เพิ่นก็สินอนอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ไทยซื่อไทยซื่อบ่ได้จับ เพิ่นย้าน บ่ย้านเฮาจับพี่น้อง แม่มันง่อย เพิ่นเห็นบ่พี่น้อง ไก่ขึ้นรกขึ้นห้างค่ำๆ พาไปเบิ่งสวนถั่วพี่น้อง สวนถั่วพ่อใหญ่ ถั่วเพิ่น พี่น้อง สวนถั่วเพิ่น เพิ่นถอนแล้วพี่น้อง ถอนแล้ว สวนถั่วลิสงเพิ่น หรือถั่วดินบ้านเฮา กะใส่สปริงเกอร์วะพี่น้อง มันแล้ง กะมื้อนี้กะป่าบักเขือพวง พาพี่น้องชมบรรยากาศตอนค่ำๆ ยามแลง ห้อยพ่อใหญ่ลาวอันนี้แล้ว ลาวถอนหลายเติบแล้ว มัน 5 นาทีพี่น้อง น้องเคยเห็นบ่ 5 นาที แหม เห็นบ่ เอาไปเผากินพี่น้อง แซ่บแท้ๆ เด้ ลองไม้กันสั่นใหม่พี่น้องเอ้ย กะคลิปนี้กะสิบ่ค่อยมีสาระปานใดพี่น้อง กะขอโทษขออภัย ลองไอ้ไม้กันสั่นใหม่ซื่อดอกพี่น้อง ว่าภาพเพิ่นสิสมูทส่ำใด ซื้อมา 1,000 กว่าบาทพี่น้อง กะเฮ็ดเพื่อเพื่อน FC พี่น้องทั้งหลาย ให้ภาพมันดูดีขึ้น สมูทขึ้นพี่น้อง บรรยากาศค่ำๆ ค่ำแล้วพี่น้อง มืดแล้ว ก็สิย้อนแสงจักหน่อย นี่บ้านพ่อใหญ่เพิ่น ครับ ครับ ไอ้คลิปนี้ก็สิมาบอกพี่น้องว่าเปลี่ยนชื่อช่องแล้วพี่น้อง ก็ขอให้พี่น้องติดตามต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมีกะอิสาน ไลค์โชว์ก็สิไปถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ